สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนล วันนี้เป็นการทำนายดวงความรักปักหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ก่อนอื่นไม่ต้องขออภัยก่อนนะคะ เดือนนี้เมมา late มากเลยนะคะ ก็ผลของคำทำนายก็มีผลตั้งแต่วันที่ทำนายนี้นะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็เป็นคิวของชาวราศีมิถุนนะคะ รวมถึงลัคนามิถุนด้วยนะคะ การแบ่งวันที่เนี่ยแบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทย ใครกำลังดิวอยู่กับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนสามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวสองได้นะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะเปิดคำทำนายนะคะ ในส่วนของพลังงานตัวตนคุณมิถุน แล้วก็พลังงานตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ สามใบข้างบนนี้นะคะ ตัวตนนะคะของคุณมิถุน สามใบข้างล่างนะคะ เป็นตัวตนของคนที่คุณรัก ท้ายสำรับก่อนเลยนะคะ The Devil กลับหัว Emperor กลับหัวสี่เหรียญ แล้วก็ Knight of Pentacles กลับหัวนะคะ จริงๆสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะคะ มันก็ค่อยๆจะจางไปแล้วนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นนะคะ ยังมีความรู้สึกว่ามันควรดีกว่านี้ได้ อย่างไรก็ตามคุณสองคนยังเลือกที่จะเก็บกันและกันไว้นะคะ สี่เหรียญ Knight of Pentacles กลับหัว แต่อาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูจิตใจนานหน่อยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบเหมือนเปิดปิดสวิตช์ไฟแบบนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามจิตใต้สำนึกของคุณทั้งคู่เนี่ยยังรักกันนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ค่ะ เรามาดูพลังงานในแต่ละท่านเลยนะคะ สองดาบกับหัว The Tower กับหัว แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ แน่นอนอะปัญหานะ ไม่เห็นไพ่ดาบขึ้นมาแบบนี้ประกบคู่เลย แล้วก็ The Tower อยู่ตรงกลาง แต่ว่า Tower ของเราเนี่ยกลับหัวแปลว่าต่อให้หนักแค่ไหนนะคะ ไม่หวั่นนะคะ ยังคงประคับประคองได้ ฐานรากคุณดีนะคะ ไพ่สี่เหรียญตรงนี้นะคะ คือความรักที่มั่นคง การที่ยังให้คุณค่ากับคนรักของเราอยู่อะนะคะ มันก็เลยทำให้ หอคอยแห่งความรักของคุณเนี่ยยังไม่พังทลายนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอะไรลับหลังคนรัก สุดท้ายมีการเลือกมีการตัดสินใจหรือว่ามีการเสียสละ ก็ยังรักษาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ ตรงนี้ชัดเจนสำหรับคุณไม่มองว่าคุณเลือกจะไปต่อนะสำหรับคุณมิถุนนะคะ ส่วนแฟนนะคะ มีพลังงานบวกก็คือไพ่หกถ้วย The World แล้วก็ไพ่เก้าดาบขึ้นมากับหัว แปลว่ามันดีขึ้นนะ Devil ก็กลับหัวเก้าดาบก็กลับหัว ก่อนหน้านี้ตึงเครียดพอสมควร แฟนคุณก็เครียดนะคะ ไม่ใช่เขาไม่รู้สึก แต่ตอนนี้มองว่าไอ้ด้วยความรักอะแหละนะที่มีแก่กันความผูกพันอะไรต่างๆนะคะหกถ้วย มาพิจารณาดูแล้วอุปสรรค มันน้อยกว่านะ อะไรที่มันเป็น negative มันน้อยกว่าสิ่งที่ทำให้คุณสองคนประทับใจในตัวกันและกันอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะจบปัญหาดีกว่านะคะ ตัดจบปัญหา The World เนี่ยหมายถึงการจบวัฏจักรที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบหรือว่าดีกว่านะคะ ความหมายเดียวกันแหละ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยบอบช้ำทั้งคู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอะนะคะ ถ้าไม่ใช่ออกปัญหาที่ใหญ่หนักมาเลย ก็อาจจะหมายถึงอะไรที่มันเรื้อรังมานานนะคะ แต่เท่าที่มองดูเนี่ยมีโอกาสจะได้ปิดจบสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะสรุปนะ นี่นะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมาด้วยตอกย้ำนะคะ ว่าจะได้จบปัญหาจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูท้ายสำรับก่อน เก้าเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ เด็กถือคทาแล้วก็ Ace of Pentacles ไพ่ดีหมดเลยนะคะ ขึ้นมาแบบตั้งตรง ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ อย่างที่เมย์บอกสี่เหรียญ คือทั้งคู่ยังเทิดทูนกันและกัน ยังมีความรัก มีการเห็นคุณค่าในตัวกันและกันนะคะ เด็กถือคทาก็หมายถึง passion ในความสัมพันธ์กลับมานะคะ เจ็ดเหรียญมีความอดทนให้กันและกันนะคะ ในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป เก้าเหรียญนะคะ มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ การกลับมาคืนดีกันนะคะ การง้อกันนั่นเองนะ เรามาดูทีละใบนะคะสำหรับบทสรุป สามเหรียญนะคะ จะมีการเปิดอกคุยกันนะคะ มีการบอกเล่าความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะ สุดท้ายแล้วหกคทาก็หมายถึงชัยชนะ ในที่นี้ชัยชนะในความรักก็คือคนคนสองคนสามารถที่จะเป็นผู้ชนะได้ winner นะคะมีได้สองคนนะคะสำหรับเกมของความรักเมย์มองว่าคุณสองคนเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ทุกอย่างสิบดาบนะคะ ตัดจบทุกอย่างนะคะ เคลียร์ทุกอย่างแล้วก็เริ่มกันใหม่นะ พลังงานบวกนะคะ รับไว้ได้เลยนะคะ ชาวมิถุนและชาวสองนะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาดูนะคะไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ Religion Factor นะคะ Express your love Finance and Career ในเดือนนี้นอกจากความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องการงานก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะ มันมีไพ่ Finance and Career ขึ้นมา น่าจะมีความสำคัญนะคะ ในชีวิตของคุณหรือว่าของแฟนคุณ Express your love การแสดงออกซึ่งความรักนะคะ ให้กันและกันได้รับรู้มากขึ้น การขอโทษการการให้อภัยการกลับมาคืนดี Religion Factor อย่างไรก็ตามนะคะบางคู่เนี่ยปัญหาก็อาจจะไม่ได้จบหมดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ความแตกต่างบางอย่าง หรือว่าปัจจัยบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ยังคงอยู่ แต่มองว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันตกลงกันได้นะคะ แล้วก็เลือกที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะ อย่าอย่าเอามันมาเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักละกันนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ เป็น Angel Answer ค่ะ Yes นะคะ Peaceful Restoration Let go อย่างที่บอกนะคะไพ่ Religion Factor ยังขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ย มีบางอย่างที่อาจจะต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะ มันมันคงไม่ได้แบบ จบได้ทุกอย่างจริงๆหรอก มันอาจจะหมายถึงปัญหาเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มันยังมีบางอย่างอยู่ที่ทำให้คุณต้องแก้ไขนะคะ หรือว่าต้องปรับตัวอยู่นะคะ ก็ต้องมีการปล่อยวางนะ อะไรแก้ได้ก็แก้ ที่ยังแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะ Peaceful Resolution ท้ายที่สุดเนี่ย เดี๋ยวหาตรงกลางได้ เดี๋ยวหาทางออกได้แน่นอน ไม่ต้องไป worry ไพ่ yes ก็คือไพ่แห่งการสมหวังประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะใช้ได้ทั้งเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง แล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวมิถุนแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเอ่อเป็นกำลังใจกับเมเม่ด้วยนะ วันนี้เมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย อันเดอร์สกอร์ สโตน นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ